สวัสดีค่ะทุกคนที่ติดตาม ช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะ <coughs> นี่ก็สภาพหลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนักมากๆเลยนะคะ ทำให้เราโรงเรือนปลูกผักของเราเป็นแบบนี้ พังไม่เป็นท่าเลยนะคะ เสา ที่ใช้เป็นเสาปูนนะคะ หัก นี่ก็หัก เหลือหนึ่งต้น สองต้น แต่โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ยังไม่ได้มีการ วางกล่องปลูกผักใดๆค่ะ แต่ถ้าวางกล่องแล้วปลูกผักแล้วก็น่าจะเสียหายเยอะกว่านี้หน่อยนะคะ เพราะว่าไม้ไม้ ไม้ไผ่น่าจะทับหมดเลย อาจเป็นเพราะว่า พลาสติกคลุมโรงเรือนเรามันมันหย่อนเกินไปนะคะด้วยความที่ ไม้ไผ่มันอ่อนด้วยนะคะไม่ได้ ก็คือยังไม่เสร็จดีแหละค่ะก็เลยยังไม่ได้ใช้งาน มันรับน้ำหนักของน้ำฝนไม่ไหวนะคะ ก็เลยมีสภาพเป็นแบบนี้ ก็น่าจะได้ทำใหม่นั่นแหละ <laughs> ทีนี้ว่าจะทำเป็นแบบแบบแบบสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ แบบเป็นจั่วเป็นอะไร เพราะว่ามันจะได้ยกขึ้นไปสูงๆหน่อยแล้วให้มันลาดลงไปเยอะ เพราะว่าความลาดมันน่าจะไม่พอนะคะ มันเลยทำให้มันเป็นท้องช้างนะคะ ฝนตกลงมาเยอะ แต่ว่าลมไม่มีลมใดๆทั้งสิ้นเลย เมื่อคืนก็คือฝนตกหนักมาก อย่างกับฟ้ารั่วเลย อายุดสภาพก็น่าจะได้ซื้อพลาสติกใหม่นะคะ ตัวนี้ความกว้างอยู่ที่หกเมตร ความยาวอยู่ที่สิบสอง สิบสองเมตรนะคะ เดี๋ยวก็จะให้พ่อทำให้ใหม่ เสาก็ซื้อใหม่ พลาสติกก็น่าจะซื้อใหม่นะคะ อืม แต่ก็ดีที่ว่าไม้ ไม้ ไม้นะคะ เป็นทั้งต้นยูคาต้นอะไร ต้นไผ่ อย่างนี้ก็เป็น มีเป็นของตัวเองนะคะ ก็คือมีที่ไร่ที่สวนของตัวเองไม่ได้ซื้อ ก็โชคดีตรงนี้อีก ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนก็แล้วกันนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ประสบปัญหาเดียวกันนะคะ ครั้งต่อไปคงต้องทำให้แข็งแรงกว่านี้นะคะ เป็นแบบนี้ก็ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนได้ลงรูปไว้ทั้งในเพจนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ แล้วก็ทางใน อ่า เมนูช่องชุมชนของของ YouTube นะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูเหมือนกัน ว่าเกิดเหตุยังไง ก็คือตอนที่ ตอนที่มันมันล้มมันพังลงนะคะ ตอนนั้นก็นั่งกินข้าวกันอยู่ในบ้านนะคะ อยู่ในครัวแล้วก็มองออกมา มันก็เริ่มอ่อนลงแล้วก็นอนไปในที่สุดนะคะ แต่ว่าพวกเดิมๆก็ไม่เป็นอะไรนะคะ เหมือนตรงนั้น เพราะว่าความความความลาดเอียงมันพอนะคะ ตัวนี้เหมือนกันพวกตรงนี้ นี้ตรงนี้ ทีแรกก็คิดว่าตัวนี้จะไปเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นท้องช้างตรงนั้นนะคะ รับน้ำหนัก แต่ว่ามันก็ อย่างที่พูดอะค่ะมันมันมันลาดเอียงได้มากกว่ามันก็เลยรับน้ำไม่เยอะ มันก็เลยไม่เป็นไร ตัวนี้ก็เหมือนกัน <laughs> ตัวนี้เพิ่งซ่อมเมื่อวานสามีซ่อมให้เมื่อวานนะคะ หักไป ช่วงนี้หน้าฝนนะคะดูแลผักว่ายากแล้วนะคะ <laughs> ยังมาต้องดูแลโรงเรือนอีกนะคะว่ายากกว่าอีกนะคะ เพราะว่า อ่าดินมันก็อ่อนนะคะ โรงเรือนเรามันมันมันใหญ่แล้ว ความลาดเอียงมันไม่พอ รับน้ำหนักเยอะไม้ที่ทำเป็น สโลปลงไปอย่างนี้มันมันก็อ่อนเป็นไม้ไผ่มันอ่อน เพราะว่าไม่ได้ทำไม้ขั้นกลางตรงนี้ไว้อีกนะคะก็คือมีแต่ ลงไปทางนี้ทางเดียวเลย ขอบคุณผู้ชมก็เข้ามาให้กำลังใจกันหลายท่านเลยนะคะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ตั้งแต่ต้นนะคะบอกว่าเออโชคดีที่ยังไม่ได้ปลูกผักนะคะ ถ้าปลูกผักก็คงจะยืนร้องไห้หนักกว่านี้นะคะอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ให้เรา วางแผนนะคะในการทำโรงเรือนว่าจะทำแบบไหนดีนะคะ คือโรงต่อไปก็คิดว่าจะทำเป็นแบบแบบ ลักษณะแบบนี้นะคะแบบแบบนี้ เพื่อให้ความลาดเอียงมันเยอะหน่อย โอเคค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตกันเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจนะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ